ซึ่งเริ่มแรกในการจัดตั้งโครงการเนี่ยก็คือ เป็นการนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพนะครับ การเพาะ นะเพาะ พันธุ์เป็ดให้แจกจ่ายให้กับประชาชน
และผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในพิธีทุกท่าน ต้องขอขอบพระคุณผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในกิจ สืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
การจังหวัดน่าน ท่านนิวัฒน์งามธุระ ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่เข้าร่วมงานทุกท่านครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประ
ภูเพียง มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในวันนี้ อำเภอภู
กิโลแล้วเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ทางกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านท่านมีพระดำริว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถ
บางทีเวลาเราดูสื่อดูอะไรเนี่ยให้ตีความหมายนะครับที่สิ่งที่ท่านพยายามจะ
ขอบพระคุณครับ ร้อยหกสิบหก ดังนี้นะครับ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่นาง ยานัทนักวิชาการประมงชำนาญการครับ ประจำเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับของสำนักงานประมงจังหวัดน่านและผู้ที่ผ่านได้เรียนเชิญยืนประจำจุดด้านข้างเวทีตามลำดับเลยนะครับ หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม เรื่อยจนถึงหมู่ที่สิบ พื้นที่นะฮะในบ่อน้ำในแหล่งน้ำนะฮะสาธารณะของชุม เรียนเชิญหมู่
อันนี้อันนี้ ปีคือปลาตุ้มอันที่สามวันให้ครับครับมีโครงโครงการเร่งด่วนของของรัฐมนตรีของว่าการนะให้ให้ปล่อยลูกลูกปลาตุ้มเนี่ยลง ยี่สิบสอง แหล่งน้ำครับทั่วประเทศครับ แรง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  หลายหลายช่องเลยต้อต่อปลาลงมาต้อเลย เดี๋ยวนายครับ
มีเยอะเลยค่ะปลาซิวอันนี้อันนี้ของเรา แม่หอยอะไร เชอรี่สีทอง